ดังนั้นเวลาพี่จะนวดคนไข้หนึ่งพี่ต้องให้คนไข้เนี่ยงอเข่าขึ้น ถูกไหมคะแต่ตอนแรกเนี่ยตอนแรกก่อนที่เราจะมาโกยท้องได้พี่อย่าลืมว่าเส้นท้องมันพ่วงกับเส้นลม ถูกไหมคะเราเอานอนคว่ำมา
ความเอา
พี่สาวว่าตัวเล็กตัวเล็กลงเนาะผอมลงว่า พี่เขาต้องมาเป็นหุ่นเขาต้องทำให้เชฟหน่อย
ผอมลง
เขาเป็นหุ่นทุกอาทิตย์แล้ว
เส้นนี้พี่ลองกด เส้นนี้ที่มันชอบอุ้มเชิงกราน
อันนี้ผ่าตัดหลังด้วยเหรอ
อ๋อผ่าตัดเหรอ
ผ่าตัดหลัง
ผ่าตัดกระดูกเหรอ
อืม
ผ่าตัดกระดูกทับเส้นหรือเปล่า
น้องพีผ่าตัดอะไรอย่าง อ๋อ
อืม
ไปปีนต้นมะพร้าวมาสิ
เนี่ยพี่เอาที่ลองจับตรงนี้เป็นไตอยู่เลย
เป็นไอ้นี่เปล่าวะเป็น
เห็นไหมพี่
เป็นไตอ่ะ
มันเป็นไตมันเป็นไตก็คือกล้ามเนื้อวางผืดเนี่ยมันยึดเกาะแข็งเกินดังนั้นเวลาพี่คลายเนี่ยไม่ว่าพี่จะไปคลายถ้าคนนี้เป็นเกี่ยวช่องท้องไม่ว่าเกี่ยวเรื่องหมกมดลูกหรือว่า
อืม อืม
ไส้เลื่อนหรืออะไรที่เกี่ยวช่องท้องก็ตาม
แต่บ้านที่ได้แข็งเลยเนาะ
พี่ต้องแก้ตรงลัมบ้าลัมบ้าคือนี้
มีสามเหลี่ยมเนี่ย
เป็นโทษนี่ตรงนี้อ่ะพี่จับตรงนี้ไว้
ตรงก้นกบนี่นะ
ก้นกบ
ก้นกบ
เราข้างๆก้นกบพี่ถอดกระดุมได้หรอ
เราจะกระสีตายเอง
เหรอ
พี่ก็เหมือนกับรู้นะใส่บ็อกเซอร์ไว้
แบบเจ็บท้อง
รู้แบบเต็มห้องด้วย
ได้เอาตรงนี้
อ่ะตรงนี้ พอพี่กดปุ๊บเนี่ยตรงนี้เลยอ่ะพี่ลองดูมันจะเป็นนี่รูปอยู่นี่ ที่ทำให้เขาปวดตรงอุ้มเชิงกรานหรือว่าตรงที่เกี่ยวกับพวกภาวะมดลูกแล้วก็ไอ้ภาวะไส้เลื่อนนี่แหละที่ต้องมาแก้ตรงนี้ก่อน อ่ะพี่ลองค่ะ ตรงไหนพี่
เนี่ยตอนนี้มันเข้าไม่ได้เลย
แข็ง
ไม่เกี่ยวค่ะพี่โอ้ยไง คนนี้เหมือนกับเนี่ยเพราะว่า
ต้องกดลงไปแรงๆหรือเปล่า
ขับรถ เพราะพี่ต้องนั่งตลอด
อันนี้
แล้วมันอั้นอยู่เดี๋ยวเป็นเคสต่อไปมีคนนวดหลายคนที่นวดพี่ก็อยากนวด เนี่ยพี่ต้องคึงไอ้ตัวก้อนๆนี้ให้หลุด
อืม
ถูกไหมคะพี่
เป็นก้อนอย่างนี้เลยเหรอ
เอาเป็นก้อนสองข้างเลยพี่ เพราะอย่างที่หนูเคยบอกพี่ไปว่า
นี่ต้องนี่
เนี่ยอันนี้คงมือนวด
อย่างที่หนูเคยบอกพี่ไปว่า
มือนวดเรามันเบาเกินอ้าวดิรุดนี่หมอรุดนี่มือนวดดูก่อนนี่
ตอนนี้
นี่
ถูกไหมคะพี่ตัวนี้
โอ้
คือเส้นรู
นี่
มันคือรูอยู่ตัวที่พี่นวดแล้วเป็นก้อนเนี่ย ตรงนี้กล้ามเนื้อมันเกร็งมันเป็นแข็งแข็งเป็นไต
ตัวเองเจ็บไปทั้ง
พอแข็งแข็งเป็นไตเป็นไงคะพี่เลือดลมมันไม่ลงไปเลี้ยงพอเลือดลมมันไม่ลงไปเลี้ยงข้างหน้ามันเกร็งหมด ดังนั้นเวลาพี่ยกของหนักไอ้ตรงนี้มันเกร็งก่อนก็คือตรงลัมบ้ามันเกร็งก่อน แล้วมันมาทำให้เส้นแนวข้างตรงนี้มันมีอาการเกร็งถูกไหมคะพี่ ดังนั้นสิ่งที่ไม่แก้ต้องแก้ลัมบ้าก่อนนี่คือจุดที่หนึ่ง จุดที่สองคือแนวสันหลัง ที่ขึ้นมาตรงบริเวณหน้าท้องอะค่ะตรงช่วงนี้ขึ้นมาถึงตรงนี้เลย แก้จากนี้ขึ้นมาก็มาหนึ่งฝ่ามือถ้าเราเทียบปุ๊บก็เหมือนกับตรงนี้ขึ้น มาตรงนี้ ถ้าพี่เทียบตรงนี้ ตรงจุดก็เหมือนกับพี่ต้องแก้ขึ้นมาถึงตรงช่วง
อืม
เอวช่วงเอวก็คือตรงใต้เนี่ยค่ะพี่ตรงใต้ชายโครงเขาเพราะตรงนี้มันจะคุมช่วงท้องหมด
หนึ่งฝ่ามือ อืม อืม อืม
เราให้คุมช่วงท้อง
เจ็บมาก หมอรุดนวดตึง
ตึงค่ะพี่
ตึงมากเลย หมอ
เนี่ยคนนี้ตึงมากถ้าตึงอย่างนี้พี่ไม่ต้องเขาเรียกว่า
รุดนวด
ถ้าให้สบายนะอย่างคนเนี้ยถ้านวดมือจิกแต่ถ้าให้เอาอุ้มเท้าเนี่ยเหยียบลงไปเงี้ย
อืม
เขาจะสบาย
อ๋อ
อุ้มเท้าเหยียบอ่ะมันจะสบาย
เจ็บไหมจ๊ะพี่
เจ็บมาก
มากกว่าใช้มือกด
เจ็บไหมจ๊ะเนี่ย
เจ็บจ้ะ
นี่ขึ้นมาดู
เหรอ
เจ็บมากเลย
ที่โครง
แป๊บแป๊บหรือว่าเจ็บ
แป๊บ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 
แล้วโดนบ้าง
นี่ค่ะ
ใจ
คนนี้รู้ได้เลยค่ะพี่ข้างนี้หัวเข่า
อ๋อ โอ้หัวเข่านี่บวม
เห็นไหมบวม
บวม
ข้างนี้
แล้วข้างนี้นี่สารวัตรทำไมหัวเข่า
หัวเข่ามีปัญหาเนาะ
ต้อง
บวมบวมร้อน
นี่
กินผักสดป่ะ แล้วข้างนี้เป็นเยอะเนาะ
ฮะ กินผลไม้
ข้างนี้เป็นเยอะ
เป็นเยอะเขาห้าม
สด
เพราะข้างนี้เป็นไฟเยอะกว่าข้างนี้ค่ะพี่
กินนะ
ถูกไหมคะพี่ ถ้าเป็นของพี่คนนี้นี่เราดูคอบ่าไหล่เป็นแต่คนนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับพวกเขามดลูกมากกว่า
ข้างนี้
ลูก
มดลูก
ข้างนี้ไม่ค่อยตึงป่ะแต่
ลูกเอียงต้อง
นี่
ข้างนี้ตึงป่ะ
ถึงมีภาวะ
นะ
ถ้าเขาบอกว่าเขาไม่มีมดลูกแล้วส่วนใหญ่มันจะเป็นทางผืดที่มัน
ต้อย ข้างนี้ไม่ค่อยตึงนะ
ใช่
หลัง
ใช่ไหม
ใช่ใช่
ก็มันไม่ค่อยตึงนะข้างนี้ตึงนะเป็นก้อนเลยเนาะ
ใช่อยากให้พี่กด
โอ้ทำไมหมอรู้
แล้วเวลาแก้เส้นกดเส้นนี้ค่ะพี่ให้พยายามใช้ถ้าสมมติทำอะค่ะพี่กล้ามเนื้อเราต้องพยายามทำอย่างนี้ก่อน
อ่า
อ๋อให้กระตุ้นก่อนให้
อ๋อ
โอ้ให้เขารู้ตัวก่อน
ให้รู้ตัวให้รู้จริงก่อน
เพราะว่าอย่างหนูจะไปเรียนกับเขาเรียกว่าหมอนวดที่แบบชาวบ้านอะ เขาจะถูๆอย่างนี้ให้รู้ตัวก่อน พอถูให้รู้ตัวเสร็จก็ตรงนี้พี่ก็คือ ตรงนี้พยายามคือวนๆ ค่อยๆแก้ไปอะค่ะพี่แก้เพราะมันต้องค่อยๆแก้ก่อน
หมอรู้
ก็คือมันจะแกะเส้นนะคะเรื่อยๆนะพี่ พองั้นพี่ก็ทำประมาณสักสองข้างเนี้ยจนเส้นมันเริ่มเบาขึ้นหรือก้อนนี้มันเริ่มดีขึ้น
หมอรู้มือนวดเหมือนกันนะ
ไปเรียนนวดมาแล้ว มันได้ไปด้วย
นะอ๋อ ถ้าเกิดไปเป็นไส้เลื่อนจริงๆเราต้องตรวจทางนี้หรือว่าข้างหน้า
อ่ะพี่ลองดู มาค่ะตรวจข้างหน้าก่อนค่ะแล้วตรงนี้คือจุดที่เราจะมาแก้
ข้างหน้า
อ่ะพี่ลองดู ลองจากตรงนี้
สวนเหมือนกัน
สอนเหมือนกัน
ดูเสาไปรดน้ำปวดหูปวดตั้งแต่ต้น
ถูกไหมพี่ พอพี่แก้ตรงนี้พี่ก็วนเหมือนเดิมก็ต้องใช้นิ้วหรือผมบอกว่าเวลาสอนนวดเนี่ยให้พี่พยายามฝึกนวดหรือว่าใช้พลังนิ้วบ่อยๆอยู่ถ้าสมมติพี่ไม่ได้อย่างหนูบอกพี่กดตรงนี้ พี่ไม่เคยได้ลงมือนวดเลยมือพี่จะกลายเป็นว่ามันไม่มีพลังอะค่ะ นิ้วมันจะไม่แข็ง เขาเรียกว่าคนนิ้วไม่มีพลังแล้วพี่ไปนวดใครเนี่ยความร้อนมันจะไม่ถึงมันจะไม่มีแรง ก็คือพยายามคึง แล้วเส้นนี้เวลาเส้นนี้ใช่ไหมคะพี่ให้พี่ช้อนอย่างนี้
อือหือ
ถูกไหมคะ เนี่ยจะทำอย่างนี้ค่ะพี่ คือเหมือนกับดันเข้าหาตัวกระดูกก็คือเหมือนกับจับให้เขาเข้าที่ด้วย
เหมือนจับกระดูกนะมันจับกระดูก
ถูกต้องค่ะพี่ก็คือปกติหนูก็ไม่รู้นะว่าเขาแควกออกหรือแควกเข้าแต่ที่หนูเรียนมาเนี่ยเขาให้ดันให้เข้า
ดันข้าว
เพื่อให้ตัวกระดูกเนี่ยมันเข้าไปอยู่ตรงฐานที่เดิม พอฝั่งนี้เราดันเข้าฝั่งนี้เราก็ดันเข้ากับพี่ ก็เหมือนกัน
เหมือนจัดกระดูกอะค่ะ
ค่ะพี่มันจะเหมือนกับว่าดันให้กระดูกมันอยู่โซนกลางมากกว่า เพราะอย่างหนูจะไม่ไปจัดกระดูกกับคือทำไม่เป็นนะพวกหมอเขาจะบอกค่ะว่าให้เบาที่สุดถ้าเป็นหมอชาวบ้านนะคะพี่ เรียนมาหลายหมอจนมิดกันเริ่มเลย
กวนไว้กันหมดละกวนมาอยู่ที่เดียวกัน
ฮะ ไม่ ก็
ควรอยู่ที่เดียว
นะตก
ไม่
กวนมาจะ
มีเรียนกับหมอชาวบ้านมีราชสำนักมีเฉลยค่ะ
ก็ตกผลึกเป็นไอ้นั่นนะหมอสกินะ
เป็นผลึกเลยพี่เพราะว่า
ตกผลึก
มาเรียนจากอาจารย์สกินะได้หมดทุกหมอเลย
ที่จริงที่นี้มีหมอเล็กเทวดาน่าจะได้ยินไหมคะพี่เพราะว่าก็อยู่เชียงใหม่
เล็ก
หมอเล็กเทวดา
เคย เคยไหน
เสียแล้วค่ะพี่เก่งมากเนี่ยคน
แล้ว
แต่เรื่องของจับเนี่ยค่ะ
นี้ก็สอน เนี่ยแหละเขาสอนถึงทฤษฎีอย่างนี้แหละแต่เขาจะใช้แบบคือเขาถูอย่างเงี้ยกล้ามเนื้อมันก็หายไปเรื่อยๆมันจะสบายพี่แล้วมันก็
มันจะสบายอย่างเงี้ย
ฮะ
หาย
เราจะมีความรู้สึกว่าสบายแต่ถ้าเรากดมันจะเจ็บ
ใช่ อ่ะพี่ลองจับดู
ถ้ายิ่งมีกระดูกอย่างเงี้ยนะเจ็บหลักกระดูก
ข้างนี้มันนิ่มละ ทั้งที่หนูไม่ได้กดแรงนะหรือแค่คึง คือพี่ไม่ต้องไปเคล้นว่าโอ้ฉันจะต้องแบบอย่างเงี้ยไม่ใช่
แบบมันจะระบม
ใช่ไหมพี่นิ่มละ จากที่ข้างนี้เป็นเยอะกว่าข้างนี้แข็งกว่า เนี่ยพี่ต้องจับคึงแบบเมื่อกี้ที่หนูบอกนะคะพี่
เสียงต้องเข้ามาใน
ต้องเข้าไปแนวเส้นเนี่ยพี่ คือคึงไปเรื่อยๆแล้วก็ค่อยเอามือถู
นั่งนั่ง ง่วงนอนแล้วคนโดนแอร์
โอนแอร์ของเราเรียนห้อง VIP
หลับจะหลับแล้ว
นั่งก็นั่ง
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเรียนอะไรนะคะพี่
ถามพี่ติ๋ม
พี่ติ๋ม
ผมจะรู้
พี่ติ๋มเช็คตาราง
พี่ยังไม่มีตารางเลยตั้งแต่เรียนมา
มันจำเป็นไปไว้ไหน
ไม่ได้ตั้งแต่แรก
นี่มันนวดขาหน่อยหมอลุกนวดขา
เป็นก็เป็นเยอะนะแต่ทำเป็นลีลาไม่ยอมขึ้นพี่
ตอนนี้นะ
สุดท้ายก็อย่า
สุดท้ายก็อยากขึ้น
พี่ยังนวดไม่เป็น
ใช่พออย่างนี้เสร็จใช่ไหมคะพี่ปุ๊บ ให้พี่กดเนี่ยตรงนี้ค่ะพี่พยายามกดเข้าหาตรงนี้
ดูที่ตรงคอที่อาจารย์ว่า
ปกติเขาให้นอนตะแคงใช่ไหมคะแต่คราวนี้เราก็ไปต้องนอนตะแคงเพราะว่าเรารู้เส้นละ เพราะเส้นนี้อ่ะพี่ลองจับ มันจะมีอยู่เส้นหนึ่งที่เป็นแนวข้างอย่างนี้
ผมเริ่มงอกแล้วนะ
หมอก
ไฟกำเริบงอก
พี่ลองกดให้ นาน
จริงเหรอ
นี่เป็น
พี่จะ30 กว่าไม่งอกเลยนะ
ให้พี่กดแล้วก็ดันเข้า
งอกมากพี่จะ50แล้วเนี่ยผมธรรมชาติ
พูดจารย์อาจารย์ว่าให้เรียกป้านี่
หน้าไทรอยด์
หรือที่ถ้าไม่เป็นอาจารย์นะ
ไทรอยด์
ส่วนใหญ่
ของหนูต้องเลื่อนไป
อาจารย์บอก แม่เรียกป้าได้เลย
ป้า
วันที่ 4หนูไม่ได้มาสอน
พูดนี้ฆ่ากันเลยดีกว่า
ของหนูเป็นวันที่11เดี๋ยวหมอโย่งคงมาเปลี่ยนละ
ไม่พูดไม่รักษาน้ำใจนะ
ใช่
วันนี้จะไม่อยู่กรุงเทพ
ไม่อยู่ค่ะใช่ค่ะหนูไปสอนทีวันที่11ค่ะพี่
อ๋อ11เนาะ
เป็นเรื่องไทรอยด์
อาทิตย์ไหนไม่อยู่นะ
ไม่ถ้า
หน้า
อาทิตย์หน้าที่ 4
เรียนนะ ที่น่าเรียน
โอ้ที่สี่พอดีเราไม่อยู่ไปทอดกฐิน
มีค่ะที่หมอ โอ๊ยทำไมตรงกันอย่างนี้
ไปเดินทางที่3ทอดกฐินที่
ได้
ลพบุรี
น่าจะใช่พี่เพราะเปลี่ยนกัน พอตรงนี้พี่ร่อนคลายพี่ต้องคลายแนวข้างตรงนี้หมดเลย เพราะมีกล้ามเนื้ออยู่มากเลยอย่าคิดว่าไปกดจุดแล้วอย่างเดียวมันจะหายพี่
มันต้องนวด
ต้องคลายจุดพวกนี้ด้วย
ดีคนนี้เขาก็นวดเป็น
คนนวด
คนนวดนี่แหละพี่เขาเรียกว่าคันขึ้น
อุ้ยอย่างนี้น่าจะสบาย
คั้นขึ้น
นะ
ถูกต้องค่ะพี่คันนี้มันเข้าไป
นวดเข้าไป
ใช่
ไม่อิจฉา
เป็นรองหลายครั้งแล้วนะพี่ ตรงนี้พี่ ถ้าสมมติฝั่งนี้มันเริ่มคลายละเห็นไหมพี่เอาจับใหม่เขาเริ่มนิ่มทั้งแถบเลย
จับ
เอาลองดูค่ะพี่จับตรงไหน
ปากแยงเลย
สมมติถ้าพี่จะตรวจคนไข้ที่เป็นภาวะ
ไส้เลื่อน
ไส้เลื่อนให้พี่เอาขาตรงก่อน
จะตรวจคนไข้ที่เป็นภาวะไส้เลื่อน
ให้พี่เอาดูดังท้องมาตรงนี้ ถ้าบางคนเห็นอย่างเงี้ยไม่ได้เป็นเห็นไหมคะมันหลุม
บุ๋ม
แต่ถ้าสมมติมันเป็นเนี่ยมันจะปูนออกมาถึงนอนยังไงตรงเนี้ยมันจะปูนออกมาแต่มันนิ่มถูกไหมพี่
ใช่ใช่
แล้วคนที่เป็นไส้เลื่อนคือให้พี่เช็คตรงนี้ ด้านข้างของขาหนีบตรงนี้
แมวที่บ้านเป็นไส้เลื่อนน่ะนวด
ถ้าเป็นขาหนีบตรงนี้เนี่ย
นวดให้ประจำเลย
ขอโทษนะคะพี่ขอนิดนึง
ใส่แมว
พอตรงนี้ ที่ตรงนี้เลยเนี่ยเอาพี่ลองจับ
ที่เราจับเมื่อกี้ใช่ไหมคะ
ฮะ
มันบางกว่าปกติ
ที่เราจับ
ตรงนี้พี่จับได้เลย ถ้าคนที่เป็นไส้เลื่อนตรงนี้มันจะหลุดออกมาเป็นก้อนเลย
ตรงไหนตรงไหนแต่สุดเลย
ตรงนี้ ตรงนี้
ข้างบนหัวกระดูกจะบวมออกมา
ถูกต้องค่ะพี่มันจะเป็นก้อนอยู่ตรงนี้เลย
มูลตุ่มมาเคยเห็นของลูกสาวเป็น
ถูก ไม่เอาลูกสาวพี่เป็น
อ๋อแล้วไปรักตัวไหม
โอ้ อาจารย์ใช่เวลาเรายกของหนักแล้วมัน
ไปผ่า อ๋อไปผ่าแล้ว
ถูกต้องค่ะพี่มีภาวะเสี่ยงเป็นไส้เลื่อน
แต่อันนี้ไม่มีเนาะ
เราก็เลยเข้าใจว่าเอ๊ะหรือว่าเราผ่าตัด
เป็น ทุกโรคเลยหมอโรค
พอพี่จะรักษา
เราเลยว่าเอ๊ะหรือผ่าตัดได้จริงไหมว่าที่เป็นเจ็บ
อันนี้ไม่มี
พอรักษาพี่อ่าง ชันเข่าขึ้น ชันเข่าขึ้นนะพี่เวลาพี่รักษาไส้เลื่อนเนี่ยให้พยายามโกย ก็คือเหมือนกับโกยมดลูกแหละค่ะพี่
เดี๋ยวเคสต่อไปเลยหนูอ่ะ
ก็คือลงอย่างนี้
ทำไมอ่ะไม่เอา
ก็ไปเลื่อนอาจารย์โกยให้ไง
นี่เราจะ
คือต้องให้มันพยายามเข้าอ่ะพี่ตรงนี้มันเหมือนต้องกดตรงนี้ให้มันเข้า
อืม
งั้นตอนได้ตอนเช้าเราก็หัดทำเอง
ทำเองก็ได้นะพี่
ตัวเองนอนแล้วก็
อืมโกยเองเนาะ
เต้าของเราเขาก็โกยเอง
คือตรงนี้พี่ต้องโกย2-3 ครั้งก่อนนะ
ค่ะ
พอโกย2-3 ครั้งก่อนเพราะว่าหนึ่งพี่ยังไปจัดเขาไม่ได้
อุ้ยโกยแล้วก็
อืม
ต้องดันให้เขาเข้าก่อน
ไปเดี๋ยวไปเช็ดมาตัวเองเป็นไส้เลื่อน
พอเขาดันเขาเริ่มเข้าที่แล้วเนี่ยพี่ถึงค่อยมาโกยท้อง
อืม
โกยท้องก็คือให้เขาอยู่ในภาวะที่เข้าปกติ
อืม
ถูกไหมพี่ ไอ้ตรงช่วงมุมๆเนี่ยก็โกยประมาณ2-3 ครั้งนะคะพี่ปกติถ้าโกยท้องเขาจะให้โกยรอบเดียวผ่านจบใช่ไหมคะพี่ไม่พอมาผ่านจุดที่เดิมก็ ย้ำหน่อย ให้เขาเข้าไปเพราะบางทีถ้าเราโกยข้างบนแล้วเนี่ยบางทีเขาก็หลุดออกมาถูกไหมคะพี่ ก็เหมือนกับดันเข้าไป
แล้ว ถ้าเข้าไปแล้วมีโอกาสหลุดอีกไหมคะเพราะว่าข้างล่างมันยังไม่
ถ้าพี่ไม่ได้ยกของหนักแล้วพี่โกยเองทุกวันเนี่ยก็โอกาสหลุดเนี่ยมันก็จะเริ่มน้อยเพราะว่าแผลมันจะเริ่มสมานเห็นไหมพี่เวลาหนูโกยเข้าไป
เพราะว่ามันคล่องอยู่แล้วเนาะ
รู้สึกไงคะพี่ ไม่รู้สึกไงเนาะ เนี่ย เพราะเวลาไส้เลื่อนมันจะหลุดตรงนี้
เส้นเลือดมันจะปวดเหรอคะ
ปวด มันจะรู้สึกแบบสบายว่าเวลาดันเข้าไปเพราะเวลาไส้หลุดออกมาเนี่ยมันจะปวด แต่เวลาเราดันเข้าไปกับที่เดิมเนี่ยเขาจะรู้สึกสบาย
อืม
พองั้นก็มาถึงข้างหน้าตรงนี้พี่ก็ทำ
หมุน
นวดหนูเพื่อ ให้ตัว ภาวะไส้อะค่ะที่มันเข้าที่ แต่สมมติเขาดันเป็นตรงสะดือ แทนที่จะใช้ทั้งมือใช่ไหมพี่เหลือแค่2 นิ้ว เน้นที่ตรงสะดือ ถูกไหมคะพี่ แล้วพี่ต้องเข้าใจว่าไส้เนี่ยมันชอบความอ่อนโยนมันไม่ได้ชอบความที่พี่ไปลงแรงไม่ได้เพราะเขามีการภาวะอักเสบ พอตรงนี้พอพี่เริ่มนวดเริ่มนิ่ม ให้พี่กดตรงปากสะดือค่ะเพราะของเขามันจะมีอาการอยู่ให้กดลงไปให้กดลงไปให้เขารู้ตัวนี้ ก็คือเริ่มลงไปพอเริ่มไปพี่กดวาง สักพักหนึ่ง ถูกไหมคะพี่ พอกดวางไปสักหนึ่งพี่ก็โกยใหม่
เขาไม่เลื่อน
อ่ะพี่ลองโกย ลูกหย่อนหรือมดลูกดัดก็ได้
อืม
ให้เป็นข้อที่แต่ถ้าเป็นไส้พี่ต้องตามเข็มนาฬิกาค่ะพี่
ต้องมาทางนี้เหรอคะ
ต้องมาทางนี้ เพราะถ้าเป็นไส้เลื่อนเนี่ยพี่ต้องโกยจนคือเหมือนกับ ดันเขาเข้าค่ะพี่เขาจะออกมาให้เป็นลูกเลยนะแล้วก็พยายามต้องดันเขาเข้าไป พอดันดันดันเขาเข้าไปปุ๊บ พี่ก็ต้องถูมันจะพี่ดันสมมติพี่ดันเขาเข้าไป2-3 ครั้งแล้วใช่ไหมพี่จะเห็นไหมว่ามือหนูมันวนอยู่ เพราะว่าวนเพื่อกระตุ้นให้กล้ามเนื้อมันรู้ว่าตรงนี้เนี่ยฉันรักษาแล้วคุณเนี่ยต้องแบบเริ่มปิดแล้วอะค่ะ กล้ามเนื้อมันจะรู้อยู่ก็คือกระตุ้นให้กล้ามเนื้อมันเริ่มหดตัว
มือเหงื่อที่เหงื่อไฟละกรรมประสาท
มือมีเหงื่อ
เนี่ยไฟละสามละสา
มือมีเหงื่อไฟละสามภาษา
ใช่แล้วค่ะ
มือเย็น
มือแยง
น่ะเคสเดียวกับรุดแล้ว
ใคร เป็น
ที่ไฟละสามละสาม
ดีด้วยนะ
อ๋อพี่เขา จะ60แล้วพี่ 60แล้ว
แต่พี่เขาดีขึ้นเยอะ
ต้องเป็นใบทอง
60 เออ60
น้องต้อยลองดู
ถ้าเราไม่ต้องไปจับไปนะเราไม่ให้มือปล่อยไงเนาะ เราใช้มือ
อ่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาซื้อยา
อ่า
ทำไมไม่ซื้อวันนี้
อันนี้คือโกยเนาะ
ไปตั้งหลักก่อน
ถ้ามันอยู่ตรงกลางนี่นะ
เหลืออยู่ 600เดี๋ยวต้องไปเติมน้ำมันไปซื้ออาหารแมวอาหารไก่
แต่นี่ถ้า อยู่แถบนี้ใช่ไหม
เบอร์งานนั้นไงซื้อเป็นถุงใหญ่เหรอหรือถุงเล็ก
ซื้อเป็นนั่นน่ะแมวมันขี้เบื่อเป็น
แต่มัน ก็รักษาคล้ายๆกับมดลูกเคลื่อน
กล่องอ่ะ
อ๋อ
เป็นกล่องเป็นถุง
อันนี้ตะกี้มดลูก
แต่ไม่ได้เป็นกระสอบนะ
ตะแคงข้างนี้เราจะปวด
ไม่เป็นถังเพราะสักพักมันก็จะเบื่อ
อันนี้ ถ้า
ซื้อเป็นกระสอบได้แมวขี้เบื่อ
เป็นมดลูกเคลื่อนเรามดลูกตะแคงเราจะใช้ฝ่า
ก็พีนี้
นะ
แต่อันนี้มันจะลงมาหน่อยเนาะ
10 โลหรือ 20 โล
ถ้ามันเป็น
10 โลก็มี
ลงต่ำกว่าหน่อยต่ำกว่า
ถ้าตาม
จุ๋มจะไปให้ใครให้แมวที่บ้านเหรอแมวที่บ้านเหรอ
ไม่คือตรงตะเข็บเรา กางเกงในตะเข็บกางเกงในอ่ะ
อ๋อ
มันอยู่ตะเข็บกางเกงใน
ไม่เป็นไร
แต่ถ้าเป็นเส้นถ้าเป็นมดลูก
ถูกแถวนี้จะถูก
ถ้าเป็นมดลูกเราก็จะจับจุด
ไอ
มดลูกอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแต่ถ้ามันเอียงมันก็
แมวกินยี่ห้อ
ไม่ได้กินยี่ห้อกินไปเรื่อยกินได้สบาย
เอียงข้างนี้อันนี้เอียงข้างนี้
อันนี้ข้างนี้บวมข้างไหนบวมข้างนี้
ให้กินวีโอ
ข้าง
บวม
จะดี
นี้แล้วเขาคว่ำ
ข้างนี้บวมเมื่อกี้เขาคว่ำมาข้างนี้บวม
ถ้าแบ่งขายเนี่ยมันตกโลละ 60
แสดงมดลูกเอียงเหรอ
แต่ถ้าไปซื้อในห้างมันจะแพงเอาเป็นแบ่งขายก็ได้วีโอเนาะ
เอียงด้านนี้ตรงนี้ขาเขาบวม
ลวด โกยมดลูกเลยนี่
รักษาโกนมดลูกเลยเพราะว่าขา ตรงนี้บวมเยอะ อ๋อกลวยขึ้นมาเลยเนาะ โกนมดลูกเอียงเอียงเข้ามาตะเคียง แล้วต้องตกไปนะ
ก็
ลองนะ
ใต้เนี่ยค่ะ
ตัวเอียงหรือเปล่ามาแล้วดูก่อนเอียงหรือเปล่าก็ดูขา
มาลองกัน ไม่เจ็บ
ต้องไปโดนนวดเอง
สบายมาก
มันตึงๆอ่ะ
ตึงคือความเนื้อเราลงกดลงไปไง แต่เจ็บไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ
มันจะสบายถ้ามันลุกเอียงมันจะปวดลงขา
ถ้ามดลูกอะไรนะพี่
ปวดเอวข้างนี้เยอะ
เอียงจะปวดลงขา
เอียง ปวดเอวข้างนี้แล้วก็ปวดลงขาแล้วตั้งข้อพับมันก็จะบวม
อ๋อ ก็ไม่ค่อยดี
ไม่เอาแล้ว
เริ่มอีกลูก
ลงปากกลางเนี่ย
เฮ้ยแต่รู้ถูไม่ดีนะ
ออกหูออกตา ที่เรียนจะที่แล้วออกหูออกตาแล้วเด้อ เขาบอกมาได้แต่ต้องเรียนที่แล้ว
แก่เกินนะ ใช้ร่างกายเกินอ่ะ
หูไม่ได้ยิน
ไม่ตกใช่ไหมไม่ตกตกตัว
ตาก็ไม่เห็นออกหูออกตาใช่ไหมอาจารย์อ๋อ
ถ้าใช้เยอะแต่ว่าปล่อยกันไม่โดนอะไรอ่ะ
ทำงานทุกอย่างในโลกเลยอ่ะ
รุ่นกันทุกอย่างในโลก
ทำงานทุกอย่างในโลก
โรคอะไรโรครอเรือและโรครอลิง
รอลิงแต่รอเรือไม่ถนัด
ตับย้อยแล้ว
แต่ยังไม่กด100%
ไม่ถึง50เลยนะ โอ้แสดงว่า
เจ็บอันนี้ไม่ย้อยเนาะไม่จับเฉยๆจับเฉย
โอ้ยมันจับเขามากเขาอักเสบ
ฟ้ามือ
ถ้าเจ็บนี่คือย้อยพอดี
ๆย้อยค่ะ
ย้อยย้อยเดิมไหมตับย้อย
จะตรง ข้างในตรง
แต่ไม่เจอขอบอะไรมันใช่ไหมคะอาจารย์
ไม่ย้อยแล้วไม่เจอ
คือตับค่ะพี่
คือไม่กัน
ไม่เจอขวาที่โครงขวา
คอยโกงเจ็บด้าน
แต่โครงขวาไม่เจอขอบไม่
นี้
นี่ไงคะมันแข็งแข็งอยู่นี่ไงมันเป็น
นั่นเออ
ไหนดูไหนไหน
ไฟเลย
ไหนแข็งแล้ว
ไหนดูดู
ไม่มีปัญหาแต่พี่เอาจริงๆเนี่ยเป็นก้อนอยู่
ไหนดูนะขอดูเนี่ย
เดี๋ยวก่อน ไปทำใจก่อน ดีแล้วนะที่มาแล้วเจอก่อนแล้วไป
อ๋ออ๋ออ๋อในแข็ง
ดีดีดี
รักษาไง
ก็ไม่ได้กินเหล้าไปอีกไม่กินเบียร์ไปอีก
ใช่ไหมพี่มันได้
ก็เนี่ยแหละเดี๋ยวขาปาก
ยาแล้วขาปาก
กล่อมนางน้องกับ
ไปคืนนี้ไม่เก็บตอนที่อาจารย์กดเจ็บแค่
เขากลัวลึกที่ลุกใจกดสวย
ยังไม่กดเจ็บ
โอ้เจ็บโอ้เจ็บ
อ๋อ พอละพอละมันจบถ้าพอแล้วอย่างเงี้ยไปพอละ
พี่อย่าไปตกอีกรอบเลยพี่เดี๋ยว
พอละ
อักเสบ
อีก3 วันนะก็ได้
โอ้
โอ้เดี๋ยวไว้อย่างนี้ก็ได้
นั่นแหละ
อ๋อ
โอ้เธออยู่ใต้ชายโครงตรงนี้
โซพุท
ได้มันเป็นก้อนอ่ะ
ไหว
เจ็บใช่ไหม
เป็นก้อน เนี่ยพี่เห็นไหมนี่เนี่ย
เอาแต่
เป็นก้อนเลยนะ
มันจะ ชายโครงตับอะค่ะพี่มันล้ำออกมา
มันเพราะว่าอะไรนะอาจารย์
ค่ะ
มันเป็นเพราะว่าอะไรอ่ะ
เป็นเพราะว่าหลักๆคือตรงนี้ตับที่มันมีปัญหาตรงที่ว่าหนึ่งเมื่อก่อนพี่อาจจะดื่มแอลกอฮอล์บ่อย สองความร้อนมันเยอะนี้มันเป็นน้ำเหลืองเสีย แล้วมันขึ้นตามแนวตามเส้นลำไส้ใหญ่เห็นไหมเพราะเราขับถ่ายเขาไม่ปกติ
ตอนแรกนึกว่าโดนอะไรกัดไม่ใช่
ตรงนี้เป็นภาวะที่คืออาจจะโดนอะไรกัดก็จริงนะพี่แต่ที่เราสังเกตว่าตรงนี้เป็นโซนอยู่กระเพาะอาหารถูกไหมคะ
ข้างในข้างในข้างใน เบาเบา
แล้วก็กินแต่กล้วยหอมกล้วยหอมมีฤทธิ์ร้อนเป็นแป้ง ก็เลยเป็นภาวะนี้ส่วนตัวตับมันจะอยู่ตรงนี้
มันอยู่
เวลาคำอย่างเงี้ยมันจะเป็นก้อนอยู่ค่ะเนี่ย ก้อนอยู่ ถ้ากดลงไปคนไข้ก็จะติด
แปลกนะตอนนั้นมืออาจารย์นี่เวลากดมันจะเป็นเหมือนมือแบบมันจะมีร้อนแล้วก็มันจะนุ่มเนาะมันเหมือนมือหมออ่ะ
ร้อน ร้อนนุ่ม
มันไม่ใช่ คือมือหมอกับมือเรามันคนละมืออ่ะ
มันต่างกัน
มันต่างกันมันพอจับแล้วมันสบายอ่ะมันจะต่าง
ไม่ใช่ไม่รู้ ไม่ใช่นะ
อันนี้มือเย็นหนืด
ถ้าว่าเวลา
อันนี้เย็นมีเหงื่อ
เมื่อจับแล้วสบาย
อันนี้ไม่มีพลัง
ที่ เขาเรียกว่าเวลาพี่กดคนไข้อะค่ะ
อันนี้มีอุ่นหน่อยๆของการทำหมอ
เอามือ
อุ่น
อย่างแรกเลยนะถ้าพี่อยากให้เอามือไม่เชื่อพี่ลองฝึกดูนะเนี่ยฝึกได้
แต่นี่เย็นหนืด อันนี้เย็นมีเหงื่อ
เขาจะรู้ว่ามือเป็นยังไงใช่ไหม
มีเหงื่อ
วันนี้มือสบายไง
เวลาพี่กดเนี่ยพี่เหมือนเอาใจใส่คนไข้
แต่เนี่ย
มีเหงื่อเย็นแล้วมีเหงื่อ
ความรู้สึกมันจะอยู่ที่มือทันทีว่าเฮ้ยฉันต้องกดคนไข้เนี่ยคือเหมือนกับคนไข้เป็นตัวฉันเองว่าฉันไม่อยากกดคนไข้เจ็บ มันก็จะมีความเมตตาอยู่อะค่ะเขาเรียกว่ามันจะทำความรู้สึกความอ่อนโยนของเราเนี่ยจะลงไปหาคนไข้ค่ะไม่เชื่อพี่ลองเปลี่ยนใหม่เวลากดเนี่ยพี่อยากบอกว่าเฮ้ยมันอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนพี่กดอะไรเนี่ยไม่ใช่อันนี้คือความเร่งรีบแต่ถ้าสมมุติถ้าพี่กดด้วยว่าพี่อยากเป็นหมอพี่อยากรู้ว่าคนไข้เป็นยังไง
เอาใหม่ดิเดี๋ยวก็หลับตา
อ่ะพี่ลองอ่ะลอง
ถ้ากดอยู่ด้านตรงข้ามได้จะสะดวกกว่าเนาะ
ทีนี้ มันคือเปลี่ยนมันคือเปลี่ยนจริงๆค่ะพี่ความรู้สึก
การถ้าอยู่ด้านตรงข้ามก็จะดีกว่าใช่ไหมถ้าหลับอย่างนี้
หลับตาไม่ใช่
ไม่เกี่ยวกันค่ะพี่
อันนี้ใช้ได้อันนี้
ไม่เกี่ยวกัน ถ้าอยู่ด้านนี้นี่จะจับตรงไหน
ใช่ไหมคะรู้สึกมันจะดีขึ้นหนูบอกว่าเวลากดคนไข้พี่ต้องพยายามอย่าบอกว่าพี่ลองกดคนนี้พี่อย่ารู้เข้ามาปุ๊บพอครูกันใช่ไหมพี่จะรู้สึกที่ตื่นเต้น
เย็นเนาะ
จะถูกหรือไม่ถูก ลองดู
เย็นใช่ไหม
น้องเขาจับ
อันนี้เราโกยคนเดียวก็ได้ใช่ไหม
โอ้ยที่บ้าน
ต้องเอาอะไรมัน
ขึ้น
อ๋อ
ได้เลยค่ะได้แน่
ดีขึ้นไหมคะพี่
ยกมดลูกขึ้น
ดีขึ้นใช่ไหมอ่ะพี่ เห็นพี่เขายก
ยกของหนัก
อ๋อใช่แล้วหลักค่ะพี่
ใช่ ร้านมันเป็นยกของหนัก
ถูกต้องเลย
ก่อน
ถูกไหม
ก่อน
แต่ว่าพี่
แล้วก็เราต้อง
โกยอยู่
ไอ้นี่
พี่ต้องโกยค่ะพี่
สบายพี่โกยอยู่สบาย
ที่สายสลาย
โกยสบาย
ถ้ากดแล้วมันเจ็บแล้วถ้าโกยอ่ะสบาย
นายกจับดูหน่อยจับดูก่อนว่าเป็นก้อน
ไม่เมื่อกี้พี่ก็โดนปล่อยไปแล้วทำให้มันแบบอาจารย์บอกอ่อนๆนิ่มๆนะคะ
ถูกต้องค่ะพี่ต้องทำให้มันออก
เจ็บเนาะกด
เจ็บหน่อยข้างก้อน
เพราะว่าตรงนี้มัน
กด
อาจจะกด
ถูกต้องค่ะ
เป็นก้อนไหมเป็น
พี่ต้องอยู่ข้างนี้
ข้างนี้มันโดน
ก้อนไหม
แหละต้องอยู่ข้าง
ออก
เดี๋ยวดูข้างนี้ก่อน
นี้แหละ
เพราะว่า
เพราะคุณอาจารย์บอกว่า
ต้องยืนข้างนี้แหละ
อ๋อต้องไปยืนข้าง
มีไหมคะข้างนี้
จะเป็นสองข้างอะยุ
อันนี้
อันนี้ก็มี
ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่แต่ตึงนะ
ก็มันอยู่ข้างนี้
ที่เริ่มมีอาการ
ก็รู้สึกพี่ออนเขาเป็นข้างขวา
เป็นสองข้าง
เป็นสองข้าง
เป็นสองข้างเลยแต่ว่าพอเวลาแบบยืนอย่างเงี้ยครับหรือว่ายกของหน่อยมันจะมีภาวะหน่วง
อาจารย์ตรงนี้ทำไมเจ็บแป๊บๆเป็น
หน่วงแป๊บๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ตรงท้องน้อยเหรอพี่
ที่รู้จักกัน
มันไม่ใช่มันจะไม่ใช่ท้องน้อยมันจะเป็นอยู่ตรงเนี้ย
เขาเป็น
ข้างนี้เขาเป็น
เป็นเยอะกว่า
ข้างขาหนีบ
มันจะอยู่ช่วงเนี้ยครับ
เป็นคือด้าน
เขาใช่
ใช่ไหม
ขวา
ใช่
ใช่ครับ
เพราะข้างนี้เขาเป็นเยอะกว่า
เพราะว่าเยอะกว่า
อืม
เนี่ยพี่เอาลองจับอย่างเงี้ย
ข้างนี้
แบบพัก
นี่ไง
นี่
ขาเหรอ
ข้างนี้มันเป็นปื้ดๆเลยอ่ะพี่
ขวา เลยมันสุด
มันเยอะกว่า
ข้างนี้แค่ตึงๆแต่ว่าข้างนี้นี่
เนี่ยทำให้มดลูกเอียงต้องไปบอกนะตำรวจหญิงทหารหญิงมีภาวะนี้แหละ
เห็นไหมพี่
ใช่ไง
มันเกิดเลย
ต้องยกเว้น
ข้างนี้
ถ้าเราเรือข้าง
แต่ข้างนี้มันยัง
ต้องยกเว้น
เราจะตรงข้างแถว
ไม่เยอะ
เลยก่อน
ก็หย่อนเขาเนี่ย
เอามาเร็ว
จับ
เป็นทุกโลก
อืม
มันจะเป็นข้าง
แล้วมาโดนมาเย็นเดี๋ยวเราสั่งมาสาย
นี่ไง อันนี้สบายค่ะ
โอ้นี่ contrast กันมากเลยคนไข้กับคุณหมอ
ใช่ค่ะอันนี้หนูเป็นคนที่ทางม้าลาย
ยิ่งหนัก
เขาปล่อยอะไรมาแต่ละดอกนะคะ
แต่มื
อ๋อพี่จะบอกว่าเวลากดนี่นะ
อของพี่คนนี้ค่ะพี่เขาจะเหมือนกับว่า
ถ้ากดแบบเนิบๆเนี่ยนะพี่มันจะสบายถ้
มือเขานิ่ม
อยากค่ะที่จะ
าอย่างเวลาเรากดบางทีถ้าพี่กดเนี่ยนะคือแบบ
กดเราปล่อย
พี่กดไปเลยแล้ว
จิ้ม อ๋อไม่ smooth เหรอ
เนี่ย มันต้องเนิบแบบ
ก็อย่างที่หนูบอกอะ
เนี่ย smooth แบบ
มันต้อง
ออ
เนี้ยต้อง
smooth
ร่า
smooth
มันจะลง
อืม
แล้วมันจะสบายติดกันถึงว่ากดโดนจุดก็เถอะนะ
คือ จะไม่เชื่อพี่ลอง
อื
มือเหมือนผู้ชายมากกว่าคน
ม
วิธีการนวดโกย ภาวะคนที่
ตรงนี้ใช่ไหมมันเป็นก้อน
มีไส้เลื่อนนะครับให้โกยเข้ามาเป็นรูปกดหอย
อืม
เป็นตัว
ค่ะ
ประมาณสัก3 รอบ
สามรอบ
อืม
อ่ะพี่ลองดู ที่หนูบอกว่ามือเขาเหมือนกับมือเป็นภาวะมือที่มันมีออร่าเพราะว่าอย่างเนี้ยเขาทำงานหนักก็จริงนะพี่แต่มือเขานิ่มมากอะพี่ลองกด
มา
คือมือเทียบกับมือหนูแล้วมือหนูมือผู้ชายอะ
แล้วมือนิ่มเลย
รู้สึกละอายมือเองใช่ไหมพี่เวลาจับ
ที่นิดมือจับตอบสับเสียมนะ
ใช่ใช่ไหมพี่
มือนี่จะแข็ง
มือแข็งกว่า
อืม
คือเวลาหนูนวดคนไข้เนี่ยสมมติคนไข้คนเดียวโดนหนูนวดแล้วโดนเขานวดเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าทำไมมือหนูหนักแต่มือเขาหนักแต่จากแบบว่า
นี่เขานุ่มกว่ามือเขานุ่มกว่า
มันนิ่ม ถูกต้อง
แต่ของอาจารย์คือ นี่มือหนักแต่คนละอย่างนะแต่คนละอย่างนั้นมือนุ่ม
เรื่องความโคนลมค่ะพี่ตรงเขาเรียกว่าโคนลม เพราะลมมันจะไม่ลงข้างล่าง
อาจารย์เจ็บตรงนี้
เจ็บตรงสะดือ
เออเมื่อกี้ไม่เป็นนะหรือว่ามัน
เพิ่มอีกโรค
ไม่ที่เขาเรียกว่ากล้ามเนื้อมัน เริ่มเกร็งพอหลังจากนี้กล้ามเนื้อมันจะปรับเข้าทางนี้
บางทีก็เจ็บเนาะ
กล้ามเนื้ออาจจะมองเดี๋ยวแม่แรงเดี๋ยวเบาเดี๋ยวมือหนักเดี๋ยว
กล้าม รับไม่ไหว
ตอนนี้เป็นโรคหมอทำและหมอหลายมือ หมอฝึกหัด
ที่เราพยายามปล่อยออกจาก
ขนาดนี้ยังพุ่งเลยดูสิ
เขาไม่ให้พูดหรือเปล่าเวลารักษา
โอ้โอ้เจ็บเอ้ยตอนนี้เป็นอะไรอ่ะ ปวดอ่ะ
เอามือเอาออกทางปากพี่
ใจเข้าใจออก
เราไม่ได้นวด